สวัสดีครับ ผมเกียวรถสวยปทุมธานีครับ วันนี้ครับผมมีรถกระบะแคปครับ สวยๆ มานำเสนอหนึ่งคันครับ คันนี้เป็น โตโยต้า Hilux Revo Cab ครับ หน้าล็อกโคนะครับ รุ่น E Plus ครับ เครื่อง สองจุดสี่ นะครับ เกียร์แมนนวลนะครับผม ปี สองพันสิบเก้า เดี๋ยวผมพาไปชมรถรอบคันนะครับ รถคันนี้นะครับ สีดำเดิมโรงงานนะครับ ไม่เคยเก็บสีสักชิ้นเลย สีเดิมทั้งคันนะครับ หน้าล็อกโคนะครับ หน้าหล่อนะครับเขาเรียกว่าหน้าหล่อนะ รถบ้านนะครับ มือเดียวเจ้าของเดียวนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ เจ้าของอยู่ปทุมธานีเนี่ยแหละครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกัน รถคันนี้นะครับ วิ่งไปประมาณ ห้าหมื่นเก้าพัน กิโลครับ รถโครงสร้างเดิมหมดเลยนะครับ น็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีหมุนเลย เครื่องแห้งๆนะครับ รถโครงสร้างเดิมหมดนะครับ อาร์ นะครับ คันหน้า L นะครับ รถโครงสร้างเดิมเลยนะครับผม รถโครงสร้างเดิมหมดนะครับผม สวยๆเลยครับผม สีสันเดิมๆนะครับ Prerunner แท้นะครับ รุ่นนี้ มาครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน ตัวนี้เป็นตัว E พัดนะครับ ย้ำอีกรอบนะ E พัดนะครับ ไม่ใช่ E ปกตินะ E พัดครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ มีจอ มีกล้องหลังนะครับ เกียร์หกสปีดเดินหน้าเจ็ดเกียร์ถอยนะครับ แอร์แบ็กพวงมาลัย แอร์แบ็กฝั่งคนนั่ง แล้วก็แอร์แบ็กใต้พวงมาลัยนะครับ รุ่นนี้มีแอร์แบ็กสามลูกนะครับ เบาะผ้าเดิมโรงงานหมดเลยนะครับ สวยๆเลยครับ ไม่มีฉีกขาดแล้วตอนนี้มี Eco Mode Power Mode ด้วยนะครับ คันนี้วิ่งไปห้าหมื่นกว่าโลครับ นี่นะครับ เบาะแคปมีนะครับ พอดีของเก่าเขาแล้วมีริ้วริ้วรอยนิดนึง ผมก็เลยเขาเรียกสั่งของใหม่มาแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ใส่นะครับ ประมาณนี้ครับ รถโครงสร้างนะครับ ไม่ต้องพูดถึงนะ การันตีว่าเดิมหมดครับ สีแทบไม่เคยทำเลย สวยๆครับ ปีกเบาะยังสวยอยู่เลยครับ เป็นอย่างนี้ มาครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนอื่นกันต่อครับ สวยนะครับ แม็กเดิมรีโวนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น E นะครับ E พัดนะ มีกล้องหลังเรียบร้อย แม็กไลเนอร์นะครับ เดิมไม่เคยเจาะไม่เคยใส่คอกหรืออะไรนะครับ ใช้งานน้อยๆนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน โล เม็ดอาร์คเดิมหมดเลยนะครับ ซ้ายขวานะนี่ครับ รถถือว่าค่อนข้างเดิมนะครับ สวยเลยแหละครับคันนี้ สีเงาๆเลยนะครับ สะท้อนเห็นผมเลย ริ้วรอยน้อยมากครับคันนี้ บางคนเห็นผมถ่ายคนเดียวนะครับ พอดีผมไม่มีคนช่วยถ่ายนะ ถ่ายคนเดียวก็ได้ครับ ไม่เป็นไร นี่แหละครับ หน้าคนขายเห็นไหมครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน กระจกไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ตัวท็อปนะครับ สามารถพับกระจกได้นะครับผม พวงมาลัย multifunction พวงมาลัยแอร์แบ็กนะครับ มี eco mode เรียบร้อย อันนี้นะครับ เลขไมล์ ดูให้นะครับ ห้าหมื่นเก้าพันกิโลครับ แอร์เย็นฉ่ำมากเลยนะครับคันนี้ เบาะผ้าเดิมนะครับ ไม่มีฉีกขาดนะ ครับผม เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันบ้างครับ สวยนะครับ น็อตเนิร์ดไม่มีหมุนเลย เม็ดอาร์คนะครับ ชัดเจนนะครับผม เอาละครับมา เดี๋ยวเบิ้ลเครื่องให้ฟังครับ เครื่องนิ่มนะครับ เครื่องดี ควันน้อยๆครับ ไม่มีควันเลยคันนี้ คันนี้นะครับ ผมลองขับมารีวิวนะครับ ขับไม่ต่างจาก น้องๆป้ายแดง ใช้คำใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่าครับ ขับไม่ต่างจากน้องๆป้ายแดง เอาละครับ คันนี้ เป็น โตโยต้า Hilux Revo Cab ครับ Smart Cab Cab เปิดได้นะครับ Prerunner เครื่อง สองจุดสี่ E Plus ครับ เกียร์ manual ปี สิบเก้า ราคาที่ผมขาย สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ แลกกับสภาพรถแบบนี้ครับ ผมว่าคุ้มนะ ได้รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ รถบ้านแท้ๆเลย สีสันแทบไม่เคยทำ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ก็สามารถโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง นะครับ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง หก แปด ห้า ครับ หรือเบอร์ ศูนย์ หก สอง สอง สาม แปด สอง ห้า หนึ่ง เก้า ครับ ตัวรถอยู่ปทุมธานี คลองห้าคลองหลวงนะครับ ห่างจากอบตคลองห้าไม่เกิน ห้าสิบ เมตรครับ พี่ๆท่านใดจะมาโทรมาคุยโทรมาปรึกษากันก่อนได้ครับ โทรมาสอบถามก่อนได้ครับว่ารายละเอียดเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวผมตอบให้ครับ เอาละครับ ช่องผมอาจจะไม่มีมุกอะไรขำๆนะครับ อาจจะเป็นแบบแนวแบบรีวิวรถอย่างเดียวแบบจริงๆจังๆเลยนะครับ พี่ๆท่านใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมเกียวรถสวยปทุมธานีครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ